สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้นะครับอิชิตันบ้านทุ่งก็จะพาทุกคนนะครับมา ขุดกระชายนะครับบนภูเขา มาเรียนรู้วิธีสังเกตว่าต้นกระชายเป็นแบบไหน และ การทำให้กระชายมีกินอยู่ทุกๆปีต้องทำยังไงครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย กระชายป่าครับทุกคน ใครไม่เคยหากระชายป่ามั่งนะครับ วิธีการก็สังเกตง่ายๆ ถ้าไม่แน่ใจ ดึงใบมาครับขยี้ ดมดู เราก็จะรู้ว่าเป็นกระชายหรือไม่กระชาย เพราะผมเชื่อว่าทุกคนต้องได้เคยได้กลิ่นกระชายกันอยู่แล้วครับ กระชายจะอยู่ไม่ลึกนะครับ แค่นี้ก็งัดขึ้นมากันเนี่ย ก็จะเจอหัวเขาแล้ว ครับ จะเป็นหัวกระชายนะครับ เพราะผมขุดมาหลายปีครับไม่เคยพลาด นู่นต้นข้างหน้านี่ก็ใช่ครับนี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ แต่ต้นพวกนี้ไม่ใช่นะครับนี่ไม่ใช่ มองง่ายๆครับนี่ใบจะออกแดงๆนู่นลำต้นจะออกแดงๆ เดี๋ยวผมจะขุดให้ดูครับว่าจริงหรือเปล่า ดูนะครับ แต่อันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นหนอน ดูกัน ว่าอิชิตันโมหรือเปล่า รู้จริงหรือเปล่า หรือแค่หลอกเรา ส่วนหัวจะสวยหรือไม่สวยขึ้นอยู่กับสภาพดินนะครับ นี่ก็ขุดหัวแตกไปหน่อยนึง หัวป้อมๆอย่างนี้ครับหอม ชายป่าหอมครับ นี่ใช่แล้วนะนี่อีกต้นหนึ่ง บอกเมื่อกี้เนี่ย 2-3 ทีงัดเลยครับ เห็นหัวไหมครับเนี่ย อันนี้หัวสวยหน่อย นี่แหละครับกระชาย ไม่ได้หลอกนะจ๊ะนะจ๊ะ หลุดเลย หลุดหลุด ไม่เป็นไร นี่ครับหัวสวยเลยครับ มันจะไม่หัวสวยเรียวสวยเหมือน กระชายตลาดนะครับ จะเป็นหัวแบบนี้ นี่ เราขุดแล้วเราเอาแต่หัวมันนะครับนี่ส่วนนี้เห็นไหมครับต้นเขาเนี่ย ทำยังไง ถึงจะได้กินต่อนะครับปีหน้า ปลูกไว้สิครับเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ปลูกไว้เลย ผมจะทำแบบนี้ทุกปีนะครับ
มันยอดมาก
และผมก็จะจำว่าแหล่งมันอยู่ตรงไหน ผมก็จะมาหาที่นั่นที่เดิมเนี่ยครับ เนี่ยปลูกไว้เขาไม่ตายครับเขาไม่โคนอยู่ เดี๋ยวเขาเกิดใหม่ปีหน้าแล้วก็มาหากินใหม่ โอเครับทราบ